ถึงแล้วร้าน คุ้นลิ้นนะครับ นี่จุดสังเกตง่ายๆเลย รูปปั้นเต็มเลยสติ๊กเกอร์ต่างๆตัวเบลอ อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ทำกับข้าวโชว์ไม่ไม่รู้
มาถามเราว่านั่งไหนอ่ะ อ่าฮะนั่งนี่ก็ได้เรานั่งนี่เราจะได้ดูทีวี
งั้นนั่งฝั่งโน้น
เรานั่งนี่เราดูทีวี มีพระด้วย เฮ้ยทุกทีมีหมีด้วยเหรอ
ไม่รู้
แล้วตุ๊กตาอ๋อนั่นตุ๊กตาอยู่นู่น เดี๋ยวเราไปถ่ายตุ๊กตาดีกว่าโอ้ร้านนี้ คนมา ทานเพียบเลย วันนี้เราสั่งอะไร
นี้สั่งปลาหลุมพุกลุยสวน
อันนั้น นี่ปลาหลุมพุกลุยสวนนี่ recommend
อืม
ถ้าอยากเห็นว่าตัวสดๆเป็นไงดูในคลิปวิดีโอตลาดล่างหรือตลาดบน
อืม
อันนี้ก็ผักเหลียงทอดยำผักเหลียงทอดน่ากินอลังการมาก เนี่ยน้ำยำแล้วก็อันนี้คือ
ปลาทูทอดกะปิ
ปลาทูทอดกะปิปลาทูที่นี่ตัวใหญ่มากเลยอะ
สามตัว
เนาะ
ร้อยเจ็ดสิบ
ปลาทูตัวใหญ่มากเลยเหมือนที่เราเห็นที่ตลาดเนี่ยเลยแต่เราอยากเราอยากลองกินปลาทูตาโตอ่ะไหนชิมมันนั้นแล้วเป็นไงยำอร่อยไหม
ออกเปรี้ยวอร่อยดี
อร่อยนะ
อ่ะเขามีป้ายแปะด้วยอ่ะชื่อชื่ออาหารอ่ะ
ใช่ ร้านคุณนี่อ่ะที่เขียนว่าอะไร
เนี่ย เนี่ยเขียนที่ธงไว้อ่ะ
อืม
ปลาลมพุกลุยสวน
ใช่ใช่เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อีนาโรซาทอย
อือฮึ
with mixed herb โอ้ยเนื้อเต็ม
ปลาหลุมพุกลุยสวนชิมหน่อยแล้วบอกรสชาติเป็นอย่างไรบ้าง
คล้ายๆคล้ายๆปลาต้มซีอิ๊วแต่ว่าจะมีออกรสหวานแล้วก็หอมแบบซีอิ๊วอ่ะหอมเครื่องเทศอร่อยดีแปลก
กระดูกนิ่มไหมมีก้างไหม
ยังไม่ ยังไม่ได้กินเจอกระดูก
น่าจะเขาน่าจะกินทั้งเกล็ดทั้งก้างเหมือนแบบอะไรนะเหมือนพวกปลาเหมือนปลาตะเพียนต้มอะไร
อืมอยากกิน
ซาเตียป่ะ
กินเกล็ดอยู่เกล็ดก็กินได้
อ๋ออย่างเงี้ยก็คล้ายๆกับพวกปลาตะเพียนซาเตียอะไรกันเลยอร่อยไหมปลาทูทอดกะปิ
ปลาทูทอดกะปิข้างบนนี้เหมือนเป็นเป็นกระเทียมผสมกะปิทอดชิมนะไอ้นี่ก่อนเพราะมันเค็มๆหอมๆหวาน
แต่ได้กลิ่นหอมกะปิอ่ะ
ๆแกะกินพร้อมเนื้อปลาทูอะเนื้อแน่นเปรียะเลยกินกับเนื้อปลาทู เข้ากันดีอะ
หืม
เข้ากันดีอร่อยดี
อืมสรุป ก็คือที่นี่อาหารเขาก็กับข้าวก็ ค่อนข้างจะจานใหญ่เนาะ
จานใหญ่มาก
เออ มาสองคนสั่งสามอย่างก็ ดูเราแล้วกันว่าเยอะ เขาเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็คนละครึ่งด้วย ก็แนะนำนะครับถ้ามาบ่อน้ำพุร้อนเนาะ บ่อน้ำร้อนบ่อน้ำ บ่อน้ำร้อนจังหวัดระนอง อยู่ในบริเวณบ่อน้ำร้อนเลยขออนุญาตไปทานข้าวต่อนะครับ แนะนำร้านนี้ต้องมาถ้ามาระนอง